การประชุมการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study LS นางสาววงทิพาคมทัศนียกุล นางกุศลบุตรมาศ นางสาวนิรชรชุติเนตร นางสาวสิรินันท์ม้วนสูงเนิน สิ่งที่ทำ ครูทุกคนใช้กระบวนการกลุ่มโดยแบ่งกลุ่มเก่งปานกลางอ่อนและเสริมแรงทางบวกด้วยคะแนนโบนัส ผลที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนคิดของครูแต่ละคน พบว่าการใช้กระบวนการกลุ่มหรือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การเสริมแรงทางบวกโดยการให้คะแนน และการกล่าวชมให้กำลังใจสม่ำเสมอ ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีความกระตือรือร้น กล้าคิดกล้าแสดงออก มีความรับผิดชอบสูงขึ้นและพบว่านักเรียน80%มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น บทเรียนที่ได้การจัดกลุ่มคละคนเก่งปานกลางและอ่อนเหมาะในการทำกระบวนการกลุ่ม แต่กิจกรรมที่ต้องการให้นักเรียน active อาจจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่แตกต่าง เช่นงานเดี่ยว งานกลุ่ม2คนกลุ่ม3คนให้เหมาะสมกับเนื้อหา และแนวทางในการแก้ปัญหาของครูแต่ละท่าน จะแตกต่างกันสามารถไปปรับใช้ในชั้นเรียนของตนเองตามพฤติกรรมของเด็ก การนำไปใช้อย่างสร้างสรรค์ครูควรใช้กระบวนการกลุ่มและการเสริมแรงทางบวกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน นำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนกับห้องเรียนอื่นๆต่อไป